สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำงานสัมมนาสำหรับชาวต่างชาติที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ โดยงานจะมีในทุกๆวัน วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์จะเริ่มตั้งแต่เวลา 11 โมงเป็นต้นไป วันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ วันอาทิตย์จะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2เป็นต้นไปค่ะ คนที่มางานแล้วมีสัมภาษณ์งานต่อจะได้คูปองกินข้าวฟรี1มื้อค่ะ โดยงานสัมมนาจะอยู่ที่โตเกียวค่ะ เดินทางจากสถานีรถไฟ JR คันดะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถเข้าร่วมงานได้ค่ะ โดยงานจะมีงานแนะนำอาทิเช่น งานนี้ค่ะ เป็นงานโรงงานที่ผลิตพลาสติก เป็นงานตรวจเช็คคุณภาพของพลาสติก แล้วก็เขาบอกว่าผู้หญิงก็สามารถที่จะทำงานที่นี่ได้ด้วย โดยวันสัมภาษณ์งานจะอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถมาดูรายละเอียดได้ในวันงานสัมมนานะคะ โดยงานนี้จะอยู่ที่จังหวัดนากาโนะเคน โอกาทานิชิ อยู่ที่สถานีรถไฟโอกาทานิเอกิ อันนี้เป็นรายละเอียดงานค่ะ อย่างเช่น อันนี้เขาบอกว่าเป็นงานประจำเซชาอิน รับจำนวน 3 คน เป็นงานเกี่ยวกับตรวจเช็คคุณภาพของพลาสติก แล้วก็เวลางานคือเริ่มตั้งแต่ 8:20 น.จนถึง 5:20 น.รายได้จะอยู่ที่ 160,000 เยนจนถึง 210,000 เยน มีโบนัสให้แล้วก็สามารถพูดสื่อสารภาษาญี่ปุ่น รับคนที่สามารถพูดสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถที่มาเข้าร่วมงาน Job Fair ได้นะคะ สวัสดีค่ะ